สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อุบัติเหตุการเมือง คนยุบไม่ได้พูด คนพูดไม่มีสิทธิยุบ พูดถึงเรื่องยุบสภาครับ ลุงป้อมแอนอกรับว่าพูดเรื่องยุบสภาจริง เพราะหลังจากประชุมเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพเสร็จสิ้น รัฐบาลว่าง ถึงตอนนั้นถ้ายุบก็ยุบได้ มันก็มองได้หลายมุม หากประเมินว่ารัฐบาลประสบความสำเร็จจากการจัดประชุมเอเปก ใครๆพากันเซ็งแซ่ว่ารัฐบาลเก่งกาจไร้เทียมทาน ก็จะเป็นการยุบสภาในสถานการณ์ที่รัฐบาลได้เปรียบ ประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านประชาธิปไตยหลายประเทศเขาก็ทำกัน อังกฤษก็ใช้วิธีนี้บ่อย ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อีกมุมมีการตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าเอาตามลุงป้อม ผู้นำต่างประเทศที่จะมาร่วมประชุมเอเปกอยากจะพบกับผู้นำรัฐบาลไทย ที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งมาหยกๆ และจะอยู่ในวาระไปอีกนานพอสมควร หรืออยากจะพบหารือกับผู้นำรัฐบาลไทย ที่หลังการประชุมเอเปกจบแล้วตั้งใจจะยุบสภา ในทางทฤษฎีน่าคิดครับ แต่ในทางปฏิบัติการเมืองมีความไม่แน่นอนสูงมาก สถานการณ์เปลี่ยนได้ตลอดเวลา อยู่ที่เหตุปัจจัยว่าเอื้อต่อการยุบสภามากแค่ไหน การยุบสภาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี นั่นคือหลักในทางกฎหมาย ในทางปฏิบัตินายกรัฐมนตรีไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว สำหรับรัฐบาลลุงตู่อย่างน้อยๆ ลุงป้อม ลุงป๊อกต้องโอเคด้วยถึงจะยุบสภาได้ แล้วมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้สามลุงมีความเห็นพ้องต้องกันว่าถึงเวลายุบสภาแล้ว ศึกษาจากอดีต การยุบสภาส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะความขัดแย้งในรัฐบาลเอง การยุบสภาของประเทศไทยเกิดมาแล้ว สิบสาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พระยาพหลพลพยุหเสนา นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นประกาศยุบสภา เพราะรัฐบาลโหวตแพ้เสียงในสภา ครั้งที่สอง วันที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชยุบสภา เพราะสภาผู้แทนยืดอายุมานานในช่วงสงคราม จนสมควรแก่เวลา ครั้งที่สาม วันที่ สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชยุบสภา เพราะความขัดแย้งภายในรัฐบาล ครั้งที่สี่ วันที่ สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้า ร้อยยี่สิบหก พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประกาศยุบสภาเพราะสภาผู้แทนราษฎรขัดแย้งกับวุฒิสภากรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญ ครั้งที่ห้า วันที่หนึ่งพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พลเอกเปรมติณสูลานนท์ยุบสภาจากสาเหตุรัฐบาลขัดแย้งกับสภา กรณีการตราพระราชกำหนด ครั้งที่หก วันที่ยี่สิบเก้าเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พลเอกเปรมติณสูลานนท์ยุบสภาจากความขัดแย้งภายในรัฐบาล ครั้งที่เจ็ด วันที่สามสิบมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายอานันท์ปันยารชุนเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจเพื่อยุบสภาหลังจากเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมือง ครั้งที่แปด วันที่สิบเก้าพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นายชวนหลีกภัยประกาศยุบสภาจากความขัดแย้งภายในรัฐบาล กรณีสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ครั้งที่เก้า วันที่ยี่สิบแปดกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นายบรรหารศิลปอาชายุบสภาจากความขัดแย้งภายในรัฐบาล ครั้งที่สิบ วันที่เก้าพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายชวนหลีกภัยยุบสภาหลังจากปฏิบัติภารกิจตามเป้าหมายเสร็จทั้งในเรื่องการแก้กฎหมายและเศรษฐกิจ ครั้งที่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษิณชินวัตรเกิดวิกฤตการณ์การเมืองจากการชุมนุมขับไล่นายกรัฐมนตรี ทำให้ทักษิณต้องยุบสภา ครั้งที่สิบสอง วันที่สิบพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะยุบสภาหลังวิกฤตการณ์ทางการเมือง เป็นการยุบสภาตามที่ให้สัญญาไว้ ครั้งที่สิบสาม วันที่เก้าธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นการยุบสภากรณีเดียวกับทักษิณคือมีการชุมนุมขับไล่นายกรัฐมนตรี จากสถิตินี้แม้การยุบสภาส่วนใหญ่จะมีสาเหตุมาจากจะมีความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาล แต่นับตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทั้งหมดไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาล แต่เกิดจากปัจจัยนอกสภา การยุบสภาของชวนกับอภิสิทธิ์มีความใกล้เคียงกัน เป็นการยุบสภาเมื่อรัฐบาลบรรลุภารกิจที่ให้สัญญาไว้ ขณะที่การยุบสภาของสองพี่น้องชินวัตรเพราะไปต่อไม่ได้ เนื่องจากประชาชนออกมาชุมนุมต่อต้านจำนวนมาก จากสถิตินี้ก็เป็นไปได้เช่นกันว่า รัฐบาลประยุทธ์อาจไม่ได้ยุบสภาเพราะแพ้เสียงโหวตในสภา แต่เมื่อพิจารณาไปถึงสาเหตุการยุบสภาเพราะรัฐบาลแพ้เสียงโหวตนั้นต้องถอยหลังกลับไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือ สามสิบสี่ ปีที่แล้วเลยทีเดียว วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหตุที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ต้องยุบสภา เพราะกลุ่ม สิบ มกรานำโดยวีระมุสิกพงศ์นำสสประชาธิปัตย์ สามสิบสอง คน ลงมติไม่รับร่างพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ของฝ่ายรัฐบาล ที่ได้นำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร เพื่อลงมติในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แม้ร่างพรบดังกล่าวจะผ่านสภาด้วยคะแนน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เสียง แต่พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะต้นสังกัดก็ตัดสินใจลาออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เป็นการแสดงความรับผิดชอบ เหตุผลที่ปรากฏในพระราชกฤษฎีกายุบสภาระบุว่า โดยที่นายกรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลว่า นับแต่ได้มีการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นต้นมา ปรากฏว่าพรรคการเมืองต่างๆหลายพรรคไม่สามารถจะดำเนินการในระบบพรรคการเมืองได้อย่างมีเอกภาพ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสังกัดพรรคการเมืองยังไม่ยอมรับรู้ความคิดเห็นหรือมติของสมาชิกฝ่ายข้างมากในพรรคของตน อันเป็นการขัดต่อวิถีทางการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และก่อให้เกิดปัญหาอุปสรรคในการบริหารราชการแผ่นดินและการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก สมควรยุบสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ และจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นใหม่ แล้วรัฐบาลลุงตู่จะเข้ากรณีไหน มีการเคลมว่าพรรคเล็กที่ไม่มีรัฐมนตรี มีกลุ่มธรรมนัสกับกลุ่ม สิบหก มีสสประมาณ สามสิบ คน เมื่อเทียบเคียงกับกลุ่ม สิบ มกราในอดีต มี สามสิบสอง คน ก็ถือว่าสามารถชี้เป็นชี้ตายรัฐบาลได้ แต่อุดมการณ์น่าจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง กลุ่มพรรคเล็กที่ไม่มีรัฐมนตรี ถือเป็นกลุ่มร้อยพ่อพันแม่ แนวคิดทางการเมืองไม่เป็นเอกภาพ เพราะมาจากหลายพรรค สามสิบ เสียงจึงมีความไม่แน่นอนสูงว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดรอดฝั่ง การยุบสภาเพราะความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลจึงไม่ชัดเจน ในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลพรรคหลักยังยืนยันทำงานร่วมกันต่อไป ขณะที่การยุบสภาเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้เหตุผลว่า รัฐบาลให้ความสำคัญในการปฏิรูปการเมือง โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างกว้างขวาง แต่เนื่องจากปัจจุบันได้เกิดปัญหาความขัดแย้งและความแตกแยกของชนในชาติ ส่งผลกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดิน ตลอดจนชื่อเสียงของประเทศ ทั้งนี้รัฐบาลได้พยายามคลี่คลายปัญหาด้วยสันติวิธี และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย และวิถีทางของรัฐธรรมนูญแล้วก็ตาม แต่ไม่อาจยุติปัญหาดังกล่าวได้ จึงเห็นสมควรยุบสภาผู้แทนราษฎร จะเห็นว่าการยุบสภาที่เกิดจากสาเหตุนอกสภานั้น มาจากการชุมนุมกดดันรัฐบาลจากไม่สามารถบริหารประเทศต่อได้ รัฐบาลลุงตู่ถูกกดดันจากการชุมนุมเกือบตลอดปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ แต่การชุมนุมที่ถูกตั้งคำถามเรื่องวัตถุประสงค์เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง ไม่อาจล้มรัฐบาลได้เนื่องจากแนวร่วมอยู่ในวงจำกัด ในวันนี้จึงพอสรุปได้ว่าอาจไม่มีความจำเป็นต้องยุบสภา เพราะไม่มีปัจจัยนำไปสู่สถานการณ์ดังกล่าว แต่การเมืองเป็นเรื่องไม่แน่นอน และการยุบสภาถือเป็นอุบัติเหตุทางการเมือง Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ